สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้เนาะก็มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้นะคะจ๋ามีเทคนิคนะ เทคนิคใครนะคะที่หาซื้อแมสไม่ได้หรือว่าอยากลองแมสใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้จ๋ามีวิธีการ ทำแมสนะคะ แบบบ้านๆเอาแบบบ้านๆไปเลยนะคะ เทคนิคนะคะไม่ยากแล้วก็หาซื้ออุปกรณ์ง่ายมากนะคะแล้วไม่ต้องไปหาซื้อราคาแพงทุกวันนี้แมสค่อนข้างที่จะแพงเพราะว่าโควิดรอบ2เข้ามา เดี๋ยวนะคะ มาดูว่าใครเคยเห็นแมงตัวนี้บ้าง ถ้าเห็นนะคะก็ ถือว่าทบทวนความหลังความเก่าสมัยเด็กนะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยเห็นนะคะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าแมงงวงช้าง เดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้จะเป็นแมงงวงช้างนะคะ สมัยเด็กๆใครที่เคยเห็นนะคะ ใครเคยดูนะคะอันนั้นไม่เกี่ยวนะคะอันนั้นน้องเหมียวมาเป็นเพื่อนนะ อันนี้นะคะจะเป็นแมงงวงช้างนะอันนี้เจอบางทีก็ 5-6 ตัวเลยนะ เรียงกันแต่ วันนี้นะคะ เจอตัวเดียว เราจะไม่แตะเขานะคะ คือปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ ส่วนมากเขาจะอยู่ที่ต้นลำไยนะอันนี้จะเป็นต้นลำไย ว่าต้นใหญ่จริงๆอ่ะ ตัดทิ้งไปนะคะ เพราะว่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะจะปลูกสักนะจ๋าก็เลย ให้เขาตัดออก เอาเดินหนีไปไหนเนาะ โอ้ยเนาะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแมสกันนะคะนะคะ วันนี้นะ ใครนะคะที่บอกว่า โอ้ยตามเทรนเขาไม่ทันนะว่า แมสตอนเนี้ยนะคะ บางคนก็บอกโอ้ยโซ่แบบโซ่ก็สวยนะคะ สายคล้องแมสอะไรแบบโอ้ยลูกปัดนู่นนี่นี่แบบดูกุ้งกริ้งมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้นะเรา คนเรานะ อย่าไปตามเทรนนะคะ เอาแบบที่ว่า เราคิดว่าเราทำแล้วมันดูดีอ่ะ เราเอาแบบนั้นดีกว่า วันนี้นะคะจ๋าก็เดี๋ยวหยุดให้เลข นิดนึงนะคะ แต่ว่าคลิปต่อไปเป็นเลขแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้นะ จ๋ามีวิธีทำแมสแบบใหม่นะคะ ก็อยู่ที่ใครชอบไม่ชอบนะคะ ก็อยู่ในป่าเนาะมันหนาวหน่อยก็เอาผ้าคลุมมานะคะ ไม่ใช่ผ้าคลุมนะผ้าห่มเลยแหละ ไม่รู้ว่าที่อื่นหนาวหรือเปล่า แต่ที่เนี้ยไม่หนาวนะ ไม่หนาวแต่ว่าได้ห่มผ้า <laughs> เป็นบ้านะคะ อุปกรณ์นี่ มีแค่หนังยางนะคะ มีแค่หนังยางส่วนนะคะ ที่จะมาใช้เป็นตัวแมสเดี๋ยวเรามาดูกัน ส่วนนะคะ หนังยางเราจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยหนังยางนะคะ เมื่อสมัยตอนเป็นเด็กอ่ะ ใครที่ชอบเล่นกระโดดยางนะ เราก็ผูกหนังยางเลยอย่างนี้ ถ้าใครเอาห้อยกับนิ้วโป้งอ่ะ นิ้วโป้งก็สบายเลยนะคะ นี่มันก็จะต่อกันออกมาเป็นแบบนี้ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าโอ้สายแมสนะคะ อันนึงอ่ะ30 40 เพอเพอ50ไปเลยนะคะ นี่แล้วต่อกันเรื่อยๆนะคะ ต่อให้ยาวเลย แล้วกะเอากะหน้าเราอ่ะว่าหน้าเราอ่ะ จะแบบสั้นแบบยาวขนาดไหนเสร็จแล้วนะคะ ได้ขนาดนี้นะ แล้วก็เอามาคล้องกัน ก็อยู่ที่ความชอบของเรานะอันเนี้ยเอาอุปกรณ์ธรรมชาติธรรมชาติไปเลยดีกว่าเราไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเลยนะคะ เขาบอกว่าออกจากบ้านทุกวันนี้ต้องสวมใส่แมสนะคะ แมสนะ อันนี้นะคะใส่แล้วเราก็ต้องทิ้งใช่ไหมแบบเนี้ยใส่แล้วอ่ะเราก็ต้องทิ้งนะมันก็โอ้แผ่นนึงนะก็ตกราวๆที่ เยอะเหมือนกันแต่ นี่ได้มาแล้วคล้องเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจ๋าจะพามาดูวิธีการใส่แมส มาดูตัวปิดปากของจ๋าอันนี้นะคะเราจะใช้อันนี้นะถึงแม้ว่าเราเลิกใช้เราไม่ทิ้งก็ได้เราเอามาถูถ้วยถูจานต่อได้นะอันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาคล้องเวลาออกจากบ้านไปร้านค้าปากซอยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้แบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ พอได้อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ของจ๋าจะมีอยู่แค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว เรานะคะจะใส่ยังไงนะคะให้มันอยู่เราเอาตรงนี้นะคะคล้องไว้ก่อนคล้องหูหนึ่งข้างแล้วก็ พับออกมาก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็จับไว้ก่อนนะจับข้างนี้ไว้ก่อนเสร็จแล้วก็เอาตัวเนี้ยที่เราบอกว่าจะเอาเป็นแมส ใส่เข้าไปเลยกะให้มันปิดตรงปากกับจมูกนะดึงคล้องกับหูข้างนี้ไปเลยนี่ เราก็จะได้เป็นแมสแล้วอันนี้นะคะ คือว่า เอาอยู่ที่ว่าเราชอบแบบไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนดีกว่านะเราไม่ต้องไปเอาแบบเอ้ยเทนนะคะแมสแบบนี้สวยลายกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่ต้องนะคะนี่อุปกรณ์ของเรานะคะหนังยางเลยอันนี้ง่ายที่สุดอันนี้นะคะเราก็ไม่ต้องทิ้งปกติใช้แล้วเราต้องทิ้งซื้อใหม่ ไม่ต้องทิ้งเราเอามาล้างถ้วยล้างจานได้นะคะอันนี้นะคะก็ปิดได้ทั้งจมูกปิดได้ทั้งปากนะ สุดท้ายนี้นะคะก็เป็นอะไรที่แบบ อยากลองทำเฉยๆนะคะก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ